ศรีสมเด็จเมืองพระ แหล่งธรรมะหลวงปู่ศรี สามัคคีรำกองยาว สตรีสาวใจโสภี รายได้ดี ยาเตอกิจ ยอดมิตรค่ายทหาร สวัสดีมิตรรักแฟนเพจช่องใบบุญ ชาแนลครับ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาพี่ละครับทางอำเภอศรีสมเด็จครับซึ่งเป็นอีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เพิ่นได้แยกการปกครองนะครับออกมาจากอำเภอเมือง นะครับความเป็นไปเป็นมาของ อำเภอศรีสมเด็จนี่เป็นมาจังใด ก็สิได้นำพาพี่น้อง ไปทำความรู้จักครับ เดิมที่นะครับอำเภอศรีสมเด็จนี่ครับพี่น้อง แถบทินแถวนี้ครับเป็นโคกเป็นดงเป็นดอนบ่อนที่ชาวบ้านชาวเมืองนะครับชุมพี่น้องชุมชนในพื้นที่นี่ครับเพิ่นได้ อาศัย นะครับเฮ็ดเกษตรกรรม โดยส่วนมากแล้วหลังจากแล้วไร่แล้วนาครับแถบบริเวณแถวนี้สิเต็มไปด้วย ป่า หรือว่าสวนยาครับพี่น้องปลูกยาเต็มละครับนำสอง ฝากฝั่งทางนี่ครับ หมู่บ้านก็สิบ่ค่อยมีเด้ครับพี่น้อง นะครับก็สิเป็นถนนลูกรัง นะครับ ผาดผ่าน สองฝากฝั่งก็สิเต็มไปด้วย สวนหญ้าป่าข้าวโพดนะครับ อยู่ต่อมาครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2496 ครับ พระอาจารย์ศรีมหาวิโร ซึ่งสมณศักดิ์เพิ่นในตอนนั้นเนาะครับ เพิ่นได้ธุดงค์มาปรากฏและก็ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อยู่แถบบริเวณ ทางด้านทิศเหนือของโคกของป่าแถวนี้แหละครับ ซึ่ง บริเวณที่เพิ่นมาปรากฏปฏิบัติธรรมนั่นครับมีโบสถ์เก่าแก่อายุประมาณ200กว่าปีมาแล้วล่ะครับ ซึ่งปรากฏเป็นหลักฐาน ยืนยันนะครับว่าแถบถิ่นบริเวณนี้เป็นแหล่งชุมชนมากกว่า200ปีแล้วครับพี่น้อง ท่านพระอาจารย์ศรีมหาวิโรนี่ครับเพิ่นกะเห็นว่าบริเวณหรือว่าสถานที่แถบนี้นะครับ น่าที่สิ ตั้งบ้านเรือนตั้งถิ่นฐานตั้งที่อยู่อาศัยได้เพราะว่าเป็นแหล่งที่ เหมาะสม อุดมสมบูรณ์ นะครับเพิ่นก็เลยได้ไปชักชวนนะครับชาวบ้าน นะครับมา ร่วม ทำบุญและก็ตั้งบ้านเรือนขึ้นในแถบบริเวณแถวนี้นะครับพี่น้อง จนกระทั่งปีพ.ศ. 2530 ครับกระทรวงมหาดไทย ได้ประกาศจัดตั้ง ให้เป็นกิ่งอำเภอศรีสมเด็จ และก็เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2530 โดยการแยกการปกครอง นะครับออกมาจากอำเภอเมืองร้อยเอ็ด มี อยู่5ตำบลนำกันครับพี่น้องคือตำบลศรีสมเด็จตำบลโพธิ์ทองตำบลหนองใหญ่ ตำบลสวนจิก ตำบลเมืองเปื่อย ได้ก่อสร้างศูนย์ราชการ ขึ้น ยังบริเวณโคกบะใหญ่ครับ ซึ่งอยู่ที่บริเวณ หมู่ที่10ตำบลศรีสมเด็จซึ่งเป็นที่ดินสาธารณะ มีเนื้อที่ที่จัดตั้งศูนย์ราชการนี่อยู่ประมาณ212ไร่ นะครับ จากนั้นกิ่งอำเภอศรีสมเด็จนี่ก็ได้ รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอศรีสมเด็จเมื่อวันที่4 กรกฎาคม พ.ศ. 2537 และก็ได้ขยาย ออกไปอีก เป็น8ตำบลครับพี่น้องคือเพิ่มตำบลบ้านบากกับตำบลโพไส นะครับพาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมามื้อนี้ครับก็ ยังบ่ทันได้เห็นโตอำเภออยู่ครับพี่น้อง ก็เลาะๆมานะครับ พาพี่พาน้องเลาะเข้ามาเบิ่งนะครับ ในแถบอุ้งบริเวณนะครับ ที่เป็นอาณาเขตของอำเภอศรีสมเด็จครับ นี่แหละครับ มาเรื่อยๆนะครับ ข้ามบ้านผ่านบ้านนะครับ ผ่านที่ว่าการอำเภอ ผ่านโรงพยาบาลมานะครับ ก็จนกระทั่งว่ามาเห็นนะครับ มาถึงบ้านศรีสมเด็จ อันที่เป็นที่ไปที่มาของอำเภอครับพี่น้อง อันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาฮู้มาเห็นนะครับ ตระเวนเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง เลาะเบิ่งตามสายทางนะครับ เอาความเป็นไปเป็นมามาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องแล้วก็พอได้ฮู้ได้ทราบได้เห็น เอาละครับ พาเลาะพาเบิ่งแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปอำเภอศรีสมเด็จนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ